โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ ตรงนี้อยู่เกม Mini DayZ สอง นั่นเองนะฮะ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยพี่ว่าจะลองไปที่อื่นดูนะ ที่ที่เราไม่เคยฟาร์มนะครับ แล้วก็อัปเดตกันนิดนึง บอกเลยว่าได้ของมาพอสมควรแล้วนะครับ นี่กระเป๋าใหญ่นะฮะ คุณลุงแกเนี่ยนะ คือแบบ น้ำหนักนี่ร้อยสองแล้วนะครับ อื้อหือ อย่างเยอะจริงๆ ให้คุณลุงแก อ่า กินเหล้านิดนึง นะ ดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมเนี่ย อืม เพราะว่าลุงแกจะได้อารมณ์ดีนะครับ ตรงนี้ลุงแกค่อนข้างจะบาดเจ็บล้มตายพอสมควร แล้วก็ได้หมวกกินเบเล่มาแล้วนะครับ ได้เสื้อก็ค่อนข้างโอเคเนาะ โอเค มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างวะ ก็เหมือนจะเป็น อ่า repair เนี่ย เลเวลสองนะครับ อืม ดูดิ repair ได้เยอะขึ้นโดยประมาณนะ อันเนี้ย อันนี้คือเสื้อผ้าอะไรไม่รู้อะ แต่อันเนี้ยน่าจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราซ่อมเสื้อไว้สักตัวแล้วกันนะครับ โอเค เรามาพร้อมกับเสียงแงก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 ของเขียดนั่นเองนะ ฝนตกนะครับ เขียดมันร้อง คือรอบที่แล้วอ่ะ เราไปตรงโรงงานตรงนี้มาแล้วใช่ไหม เหมือนเป็นโรงงานไฟฟ้า เดี๋ยวรอบนี้เรามาตรงนี้กันนะครับผม ป่ะ เดี๋ยวเราไปเลทกันเลยใช้ อ่า อาหารสิบสี่นะครับผม เอาล่ะ มาถึงแล้วเราต้องจัดการก่อนเลย ว้า รสชาติดี ขออีกสักขวด ว้า เมา โอเค เดี๋ยวเราเริ่มสำรวจกันฮะ ไม่รู้ว่าแมปนี้เป็นอะไรยังไงนะ ดูแผนที่นิดนึงก็ น่าจะกว้างปะ นี่ เป็นเหมือนโบสถ์หรือเปล่าฮะ น่าจะใช่หรือเปล่าฮะ น่าจะเป็นโบสถ์คริสต์นะ หวังว่าจะไม่เจอซอมบี้นะครับ เราจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ทุกสิ่งอัน หวังว่าในโบสถ์จะไม่มีอะไรแล้ว หน้าโบสถ์เฮ้อ อื้อ วิ่ง วิ่ง น้องบอกให้วิ่งก่อน แล้วก็ เอ้ย โอ้โห คือยังไง ไม่ ไอตัวเนี้ย อือ โอ้โห ให้ตายเถอะ พิษ โอ้ no what the fuck เต็มหลอดเลย จะเต็มหลอดแล้วไหวหรือเปล่าครับ อย่างน้อยๆก็ต้องได้กล่องแดงกลับไปก่อนนะนะ ไหวไม่ไหวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แค่ไหนแค่นั้นนะตัวเนี้ย เจ็บปวดรวดร้าว โอ้โห ได้อะไรบ้าง ไหนดูแอลกอฮอล์ bandage สองอันเพื่อ bandage อันที่สาม อ้อ ให้ตายเถอะ อันนี้เป็น ถุงอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน เป็นถุงเทาๆนะครับ รีเลือด โอเค ได้เลือดมานิดนึง นิดหน่อย เขายังชั่ว เหมือนเป็นถุงเลือด ถุงน้ำเกลือ ประมาณนั้นน่ะ แต่ซอมบี้ดุมาก ใช้ชีวิตกันต่อไปฮะ ให้ตายเถอะ ชีวิตมันโหดร้ายมาก ค่อยๆย่องครับ ไม่ค่อยชินกับแมปด้วยนะ ไม่ค่อยได้มาฟาร์มเลย อย่าบอกว่าไม่ค่อยเลย ไม่ได้ฟาร์มเลยดีกว่านะครับ นี่จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ อ้าอ้าอย่า อือ เออเออเลือดไหล เลือดไหลแล้ว เลือดไหลแล้วอือ โอ้โห คือมันหันมาไวมาก ให้ตาย เดินหน้าต่อไปครับ หวังว่าจะมีอะไรที่คุ้มค่ากับอาหารสิบสองกระป๋องของเรานะ เล่นไปเล่นมาเหมือนอาหารจะไม่พอแล้วเนี่ย เริ่มยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะในส่วนของอาหาร เจอบ้านแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นบ้าน ไม่โถเพื่อนเอาจริงดิ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ได้แล้ว ต้องกลับปะ ต้องกลับปะ จอเทาฮะ จอเทา จอเทาครับ เลือดไหลเรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าสารเคมีเต็มหลอดแล้วครับ ต้องเอาลุงแกไปเก็บ เดี๋ยวของตกไม่ค่อยคุ้มฮะ อย่างน้อยๆก็ไม่ได้อะไรเลยกับอาหารสิบสองกระป๋อง ข้างหน้าเนี่ยมี โอ้ แมปมันเปลี่ยนฮะ มีรถมาจอดตรงนี้ด้วย แล้วซอมบี้ล่ะครับ ฮัลโหล ไมเฟน โอเค ไม่มีอะไร เราต้องการไม้นะ ไม่ทราบว่าแมปมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า แมปเปลี่ยนจริงๆด้วยฮะ เราก็มาตรงนี้ใช่ไหม ให้ตาย มีบ้านสองหลังนะ ตรงนี้ยังไง ดูลาดราวกันก่อน ค่อยๆกระเย็บกระเย็บกระเย็บ เป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนถุงขนมปะ นะ น่าจะใช่ มีบ้านตรงนี้เลยเคลียร์บ้านตรงนี้แล้ววิ่งกลับลงไปข้างล่างฮะ โอ้โห ตัวนั้นเลือดเลือดจะหมดปะ ไม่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 ขอร้องได้โปรดเพื่อน วิ่งเร็วขนาดนี้นี่วิ่งหนีไม่ไม่ทันแน่นอน โอ้ยโคตรเยอะ เยอะไปไหน ได้มา แต่ไม่ค่อยคุ้มค่าไม่อยากต่อสู้เลย โอ้โหมันเยอะจริงๆนะ อ้าว เออเลือดไหล บ้าเอ้ย <laughs> ให้ตาย ไม่ ไม่เอานะเพื่อน ไม่เอานะเพื่อน ไม่ ไม่เอานะเอ้ยเจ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 ้ยแมงเกาะมือ แมงแม่งซิทคอมชิบหาย โดดแม่งบินมาเกาะมือ เอาอีกแล้วเพื่อน ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห ซัดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ไหวไหมฮะ ลูกกระสุนฮะ แต่ปืนในเกมนี้โคตรห่วยเลยครับ บอกเลย ว่ายิงแบบ คือตียาวแรงกว่าประมาณนี้ หลังนี้เราเข้าไปยังวะ เข้า เข้าไปยัง ยัง เข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวหลังข้างล่างครับ ไม่ ไม่เพื่อน โอ้โห คือไม่อยากสู้กับไอ้ตัวที่มันวิ่งไวจริง โอ้ what เยอะเกิน โอ้ย เยอะไปไหน อย่าเยอะอะไรเบอร์นั้น เฝ้าอะไรเบอร์นั้นมานะ อ้อมไหมฮะ บ้านหลังใหญ่ โอ้โห โอ้ โอ้ย ไม่เอา อื้อ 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 โอ้ มันเยอะมากครับ ข้างล่างแบบ เป็นดงเลย ให้ตายเถอะ แล้วจะลงไปเอายังไงวะถามจริง เยอะไปไหน จะสเตลยังไง ไม่ ไม่ โอ้ย แม่งเยอะเกิน จำเป็นต้องฆ่าตัวใกล้ปะ มา ไม่จะเป็นนะฮะ เขาเดิน เขาเดินหลบไปเหลี่ยมนั้นแหละ จะจ้าเอกกันข้างหน้าหรือเปล่า อืม นั่นไง โอ้โห ข้างบ้านอย่างนี้ แล้วในบ้านได้ยินเสียง แล้วในบ้านได้ยินเสียงหรือเปล่า มีในบ้านตัวหนึ่ง มีบน มีบนบ้านตัวหนึ่งหรือเปล่าฮะ บ้าเอ้ย แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มันคุ้มค่าคุ้มราคา ดูทีวีสิ โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่นะเพื่อน เราต้องการเศษไม้อะไรทำนองเนี้ย โอ้โห มาเด็บ อือหือบล็อก บล็อก บล็อก โอ้โห เจ็บว่ะ เจ็บปวดมากว่าจะไม่สู้นะครับ แต่โดนรัวๆเลย คือแล้วไม่รู้ว่าถุงเลือดอ่ะมันหาจากไหนด้วยนะประเด็น ถ้ามันสามารถฟาร์มถุงเลือดได้นี่พี่ฟาร์มถุงเลือดเอามาฟาร์มของนะ โอ้โหสุดยอด บ้านสามหลัง ไม่ได้มะเขือพวงอะไรเลย ให้ตายเถอะ เฮ้ว กินเกลือบ่นี่ ดูกลางๆแมปนะ ดูว่ามีบ้านอีกไหมเนาะ เพราะบ้านล่างๆเนี่ยจะเป็นบ้านทางออกซะมากกว่านะ จะไม่ค่อยมีอะไรนะ ตรงนี้เลยครับ แล้วอาหารจะหมดฮะ ตรงนี้เจอเบอร์รี่ครับผม ครับผมรู้แล้วฮะว่าหิว ผมกำลังจะเก็บเอาของให้กินให้กินเข้าไปครับ ตรงนี้กินได้ใช่ไหม คือเหมือนจะติดเชื้อด้วยนะ เหมือนจะมีเชื้อโรคในอาหาร ก็ไม่แปลกนะนี่มันเป็นวันสิ้นโลกเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจบ้านนี้ต่อ โอเค อาหารมาละ พลังงานมา สู้ๆ เราได้พลังงานมาเยอะเลย อะไรเนี่ย เสื้อ โอ้ ตรงนี้บ้านหลายหลัง เออ กล่องแดง เยี่ยม อ้าว น้ำมันเหรอฮะ โอ้ น้ำมันถังใหญ่ เฮ้ย เอาไปทำอะไรอ่ะ น้ำมันถังใหญ่ ฮัลโหล อุ้ย ไม่เคยได้นะครับ น้ำมันถังใหญ่ ไม่รู้ไปทำอะไร เอ้า ตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยเหรอ โหดร้ายว่ะ มีซอมบี้นะฮะ ตรงนี้ถือว่าฟาร์มง่ายอยู่ เป็นแอปเปิลใช่ไหม กินเข้าไปฮะ โอ้โห สุดยอด ไม่ได้อะไรเลยในการรื้อรถ ข้างบนเนี่ยคิดว่ามีบ้านนะ โอ้ย เดี๋ยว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  อืม ข้างล่างมีบ้านเห็นไหม มีแต่รถไม่มีบ้าน น่าจะเป็นทางออกนะตรงนี้ เดี๋ยวเราลองวิ่งขึ้นไปข้างบนดูฮะ ตาลุงแกโดนไปเยอะเลยครับ เจ็บ เจ็บเนื้อเจ็บตัว <laughs> ถ้าเป็นคือถ้ามันเป็นสถานการณ์จริงการเดินกลางถนนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับนอกจากจะเป็นซอมบี้แล้วโอ้ยนี่ก็มันจะวิ่งมาหา มันยังต้องระวังในส่วนของคนด้วยเนาะเพราะว่าคนเนี่ยมันก็ไม่ได้จิตใจดีเหมือนกันทุกคนนะบางคนเขาอาจจะ ต้องการล่าคนเหมือนกันนะเพื่อที่จะเอาอาหาร ต้องสู้สักตัวแน่เลย ไม่สู้อ่ะโอ้โคตรเนียน เนียนจัดฮะแล้วมีอะไรในนี้ความเนียนเป็นกระสุนปืน ลูกซอง อ้าวเดินติดอะไรเนี่ย ยังไม่เคยใช้ลูกซองเลยนะ อย่านะเพื่อน เดี๋ยวเช็ครถนิดนึงฮะแล้วเดี๋ยวข้ามถนนไป อย่าเดินมาทางนี้ น่ากลัว คือช่วงนี้เนี่ยพี่แอบไปเล่น Call of Duty ทุกวันเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นด้วยก็เดี๋ยวแอดมาเนาะเดี๋ยวเอาชื่อลงไปในชุมชนให้นะไม่มีอะไรเลยฮะบ้านหลังนี้ สุดยอด ความเกลือ เราจะเข้าหลังนี้ไหม ค่ะการลงทุนมีความเสี่ยง ใช่ไหม โอเคเยี่ยมเพื่อนหันไปเลย เรียบร้อยการลงทุนมีความเสี่ยงไม่เจอแมวอะไรเลย อืมเจ็บปวดฮะ เจ็บปวด กับสภาพ ไหวไหมครับเจอบ้านอีกหลังไหวไหม โอ้ยหลายตัวมาก ยืนกันเป็นบอยแบนด์เชียวพ่อ อ้อมได้ไหมฮะ เริ่มหิวแล้วครับ เดี๋ยวเราย่องเข้ามานะฮะเนี่ยจะเป็นหลังสุดท้ายนะครับ อย่า ยุบ สุดยอดเนี่ยนะที่เราได้มาคือเป๊ปซี่ไอ้บ้าเอ้ยมันช่วยอะไรเหรอวะ บ้านหลังเบลเลอร์มีเป๊ปซี่อันเดียวซูเปอร์มาร์เก็ตมันไม่ใช่บ้านสรุป เรียบร้อยไม่ได้อะไรฮะ น่าจะต้องถอยนะฮะน่าจะต้องล่าถอยแล้ว ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ หาทางกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ อาหารจะหมดแล้วเลือดจะหมดละ โอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จบกันประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ค่อยได้อะไรเลยฟาร์มรอบเนี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใน อี พี ต่อไปนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้ข้อมูลเข้ามากันด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ